السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับรายการสนทนาปัญหาที่ถามก็ ไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากทุกวันนะครับเราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับ2หมายเลขครับ022351602แล้วก็022681414นะครับ ก็สายสำหรับการรับบริจาคของฮัจญะ มาริยาเดวีกับฮัจญีรอมฎอนเดวีก็หนาแน่นพอสมควรนะครับมากเลยทีเดียวนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
ครับจากไหนครับ
ตรอกจันครับอาจารย์
ตอกจานเชิญเลยครับ
อาจารย์ครับ อยากจะถามเรื่องที่ ถ้าหากว่าเราไปติดอยู่ในถ้ำมืดนะครับอาจารย์
ครับ
แล้วก็มันตรงกับเวลาถือศีลอดหรือว่า เวลาละหมาดอะไรแบบเนี้ยครับ
ครับ
อาจารย์ มีวิธีอย่างไรครับที่จะแบบ ดูคำนวณเวลาอะไรแบบเนี้ยครับอาจารย์
คือการคำนวณเวลาเนี่ยเขาใช้คำว่าอิจติฮัดคำว่าอิจติฮัดก็หมายความว่า ต้องใช้ การคาดคะเนของเรานะครับ คิดว่ามันเวลาเท่านั้นเวลาเท่านี้เนี่ย เราก็ให้เชื่อตามที่เราคาดคะเนนะครับ เหมือนอย่างกับเรา แน่ใจว่าตรงนี้แหละนะให้เราอาจจะสมมุติฐานขึ้นมานะครับจากเราเข้ามาแล้วก็ ดูเวลาแล้วมันน่าจะเป็นเท่านี้มันจะเป็นเวลานี้นะครับ เพียงเท่านั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะปฏิบัติละหมาดนะครับตามที่เราวินิจฉัยนะครับตามที่เราวินิจฉัยเพราะมันไม่มีทางอื่นเนี่ยนะครับ นะไม่มีทางอื่นเมื่อไม่มีทางอื่นแล้วเนี่ยให้เราวินิจฉัย โดยคิดของเราเองว่ามันเวลาเท่านี้เท่านี้นะครับ นะเท่านั้น ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคุกมืดก็เช่นเดียวกันใช่ไหมอาจารย์
ครับ
คุกมืด
คำว่าคุกมืดเนี่ยมันก็ ต้องมีการคำนวณนะครับ ใช้หลักการเดียวกันคืออิจติฮัดนะหลักการเดียวกันก็คือการ
อืม คือให้เราสมมุติเวลาขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
ครับวินิจฉัย ตามที่เราคิดว่าถูกต้องที่สุดครับ
ไม่ว่าจะเป็นเวลา
แม้ว่ามันจะไม่ถูกต้องตามข้อเท็จจริงก็ตาม
ละศีลอดหรือว่าเวลา
ครับเช่นเดียวกันครับ
เป็นพัก
ครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์เดี๋ยวเราก็ลอกคอยรอนครับ
ครับ ครับขอบพระคุณนะครับครับครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามครับท่านอาจารย์ครับ
เขตดุสิตเชิญครับ
เขตดุสิตนะครับ
เชิญครับ
สองคำถามนะครับท่านอาจารย์
ครับ
คำถามที่หนึ่งนะครับท่านอาจารย์
ครับเชิญครับ
ผมจะถามท่านอาจารย์ว่าในทัศนะอิสลามครับ
ครับ
อะไรคือวาสนาที่ดีครับแล้วก็อย่างไรคือวาสนาที่ไม่ดีครับในทัศนะอิสลามครับท่านอาจารย์
คือในทัศนะอิสลามนะคำว่าวาสนานี่ก็คือ เป็นคำที่เราพูดถึงว่าโชคดีนะครับหมายความว่าสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงโปรดประทานมานะครับ
ครับ
เราได้เนี่ยหมัดต่างๆมีสุขภาพดีนะครับมีเงินมีการเป็นอยู่อย่างสมบูรณ์นะอย่างนี้เขาเรียกวาสนาดีก็หมายความว่าเราได้รับความโปรดปรานจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ
อ๋อครับ
แต่นี่ในกรณีที่เราเกิดความเดือดร้อนนะครับเกิดความเดือดร้อนเกิดการขาดแคลนนะครับ
ครับ
อย่างเนี้ยนะครับเราก็ไม่ได้ชิงชังในวาสนาไม่ดีนะครับเราก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้อัลเลาะห์ตะอาลาให้เกิดแล้วก็เราก็อดทนไปตามนั้นนะครับบั้นปลายเนี่ยนะครับมันจะมีแต่เรื่องของวาสนาดีทั้งนั้นนะครับ
เลยครับ ครับ เลยครับ
ครับ
แล้วเราจะทำไงให้มีวาสนาดีอย่างเขาอะครับท่านอาจารย์
คือการที่เราจะให้มีวาสนาดีเนี่ยนะครับ
ครับ
หลักสำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าเรามีความมั่นใจนะครับในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงโปรดเรานะครับนะ
ครับ ครับ
เราก็ขอดุอาต่อพระองค์ให้เพิ่มความสุขให้กับเราในทุกๆด้านนะครับ
ครับ
มันมีทางเดียวในการที่จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นก็คือว่าทุกอย่างเป็นการกำหนดของอัลลอฮ์และถ้าเรายอมรับในการกำหนดของอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเดือดร้อนไม่ว่าจะ เจอกับสภาวะใดก็ตามเนี่ยใจของเราก็จะมีความสุขครับ
อ๋อเท่ากับว่าพระองค์อัลลอฮ์นี่ได้ทรงกำหนดมาให้กับเราใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ครับ ใช่ถูกต้องอัลลอฮ์ตะอาลาทรงกำหนดมาให้กับเราแต่ว่ามันมีการสองกำหนดนะกำหนดที่หนึ่งก็คือ
อ๋อครับ
กำหนดที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้จากลวฮ์มาฟูซนะครับกำหนดที่สองเขาเรียกว่ามุอัลลักนะครับ
ครับ
การกำหนดที่มันมีเงื่อนไขว่าการกำหนดเนี่ยถ้าหากว่าเราขอดุอาเราทำความดีนะครับพระองค์ทรงโปรดเนี่ยพระองค์ก็ให้เราพลิกจากสถานการณ์ที่ไม่ดีไปสู่สถานการณ์ดีได้ครับ
ครับ
ครับครับ
อ๋อครับ
ฮะ
คำถามที่สองนะครับท่านอาจารย์
ครับเชิญครับเชิญครับ
ท่านอาจารย์ครับมีคนต่างศาสนิกครับ
ครับ
มาถามว่า อะไรอะครับคือสิ่งแรกที่จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาอิสลามครับ เราจะตอบไงดีครับท่านอาจารย์
คือตอบว่าคืออันดับแรกก็คือเรา โดยหลักการของศาสนาก็คือเราจะต้องรู้จักก่อนว่า
ครับ
เรามาจาก การสร้างสรรค์ของผู้เป็นเจ้านะครับ
ครับ
อันนี้คือสิ่งแรกที่เราต้องรู้จักเพราะถ้าหากว่าเรารู้จักพระเจ้าแล้วเนี่ยนะครับทุกอย่างมันจะมาหมดนะครับในเรื่องของการปฏิบัติของเราในเรื่องของการที่จะต้องอยู่ในกรอบนะ
เลยครับ
ของศาสนาของพระองค์เนี่ยนะครับดังนั้นสิ่งแรกที่เรียกว่าอาวาลุดดีนมะอาริฟะตุลลอฮ์การ
ครับ ครับ
ที่เราจะรู้จัก ศาสนาเนี่ยมันต้องรู้จักผู้เป็นเจ้าของศาสนาก่อนก็คืออัลลอฮ์ครับ
เลยครับ
ครับ
แล้วถ้าเขาถามว่าพวกมันล้อเป็นยังไงอะไรเราจะตอบไงดีครับท่านอาจารย์
คือพระองค์อัลลอฮ์นั้นเนี่ยนะครับมันเหนือความ สายตาของเราเนี่ยโดยลักษณะสายตาของเราเนี่ยเรามองไปเนี่ยนะแต่ละคนเนี่ยมันไม่ ความยาวความที่เรามองไปในสุดสายตาเนี่ยแต่ละคนไม่เท่ากันถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ละคนไม่เท่ากันแต่นั้นสายตาที่จะมองพระผู้เป็นเจ้าเห็นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเห็นได้โดยสายตาที่พระองค์ที่มนุษย์มีในนั้นพระองค์เนี่ยนะพระองค์จะอยู่กับเราพระองค์เห็นเรานะครับเราต้องมีความเชื่อตรงนั้นก่อนนะครับเพราะว่า
ครับ อ๋อครับ
ทุกอย่างเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะถามตัวของเราอะนะครับหรือว่าถามสิ่งต่างๆเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นมาเองโดยไม่มีผู้ประดิษฐ์นะครับอย่างนี้เราก็สามารถที่จะหาคำตอบได้แล้วว่า
ครับ ครับ
มันมีผู้ประดิษฐ์พอเราสืบไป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 ก็บอกนี่มันคือเรื่องธรรมชาตินี่คือธรรมชาตินี่คือธรรมชาติและถามว่าใครเป็นผู้สร้างธรรมชาติ นะครับ
อ๋อครับ
มันจะไปสุดตรงนั้นครับ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณครับครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ เขตดุสิตนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮุตะอาลาบะเราะกาตุฮ์
ครับจากไหนครับ
จากสายกองดินครับ
สายกองดิน
อาจารย์ครับเรื่องเงินซะกาตนะครับสามีภรรยาเนี่ยเขามีเงิน
เชิญ
ที่จะต้องออกซะกาตเขามีเงินเก็บร่วมกัน
ครับ
แล้วก็พอจะออกซะกาตปุ๊บเนี่ยนะครับทีนี้เงินเก็บเนี่ยมันแยกไม่ได้ว่าภรรยาเท่าไหร่ส่วนเท่าไหร่สามีเท่าไหร่เขารวมกันไป
ครับ
เวลาออกซะกาตเนี่ยใครเป็นผู้รับผิดชอบในการออกซะกาตอันนี้ครับ
คือถ้าหากมันเป็นเขาเรียกว่าทรัพย์มุชารอกะห์นะครับเป็นทรัพย์ร่วมเนี่ยนะครับเป็นทรัพย์ร่วมเนี่ย
ครับ
มันหมายความว่า เราทั้งคู่นะเราทั้งคู่ที่จะต้องรับผิดชอบนะครับและเราก็ไม่รู้จำนวนด้วยใช่ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ไม่รู้จำนวนของใครเท่าไหร่แต่เท่าไหร่แต่ว่า
ครับ
หลักเกณฑ์มันมีอย่างนี้ว่าทั้งสองเมื่อมารวมกันแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้เริ่มต้นว่ามันนับหนึ่งในเมื่อไหร่นะครับนับหนึ่งเมื่อไหร่ไปชนขวบปีนะครับ
ครับ
อันที่หนึ่งนะครับถ้ามันได้ตรงนั้นแล้วก็ต้องดูว่าปริมาณจำนวนที่เรารวมกันแล้วเนี่ยเป็นทรัพย์เท่าไหร่ถ้ามันครบพิกัดนะครับซึ่งตอนนี้มันก็
ครับ ครับ ครบครับ
ครบถ้าครบพิกัดก็คือ 2.5 นะครับ
ครับ
ครับ
แล้ว คนที่จะต้องออกคนนี้เป็นใครเป็นสามีหรือเป็นภรรยาครับ
ก็ต้องสามีนะครับสามีนะ
ต้องสามีนะที่เป็นผู้รับผิดชอบนะฮะ
ครับครับถูกต้องครับ
ครับแต่นี้ถ้าจะเมื่อได้แล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยสามีภรรยาก็อาจจะตกลงกันว่าโอเคนะภรรยา
ครับ
ขอส่วนนี้สัก สมมติว่าส่วนหนึ่งเพื่อที่จะไปให้กับ
ครับ
บุคคล ที่มีสิทธิ์รับได้
ครับ
นะครับอันนี้แบ่งกันได้ใช่ไหมครับ
คือแบ่งมาสามารถที่จะเอาไปให้เพียงแต่ว่าทั้งหมดนี่คือเงินซะกาตนะครับ
ครับ
เงินซะกาตแต่ว่าใครจะเอาไปจ่ายสามีไปจ่ายภรรยาไปจ่ายนะครับ
ครับ ครับ
ตามหลักเกณฑ์ว่าบุคคลที่มีสิทธิ์รับซะกาตได้ใครเอาไปจ่ายก็ได้ครับ
ครับ ครับผมครับขอบคุณมากครับยะซากัลลอฮ์
ครับ ขอบพระคุณนะครับครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะสลามตุลลอฮ์
ครับ พี่น้องเรา ให้ความสำคัญกับเรื่องของซะกาตนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีงามครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
จาก
ขอมารุสมานบ้านไร่ครับ
กองบ้านไร่ครับเชิญเลยครับ
มีวัยรุ่นเขาถามอาจารย์ครับ
ครับ
เขาฝากผมมาถามนะว่า เวลาเราถือศีลอดเนี่ยเราเล่นเฟซได้ไหมครับอาจารย์
เล่นเฟซเนี่ยนะครับไม่ว่าจะถือศีลอดหรือไม่ถือศีลอดแต่มันขึ้นอยู่กับมันคือว่าเราเล่นอะไรนะเล่นเฟซอะไรแต่เฟซนั้นเนี่ยมัน เป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะดูข่าวดูคราวดูความเคลื่อนไหวของพี่น้องเรานะครับคนนั้นแจ้งในเรื่องนี้มาเราได้รับความรู้นะครับนั่นสามารถที่จะดูได้สามารถที่จะ
ครับ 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 ครับ
เล่นได้นะครับแต่ถ้าหากว่าในเฟซนั้นมันมีแต่เรื่องลามกมันมีแต่เรื่องของการ
ครับ
วิจารณ์กันด่ากันนะครับนะคนนั้นด่าคนนี้ทิ้งนี่ด่านี่ทีอันนี้เราก็ควรจะงดเว้นในการที่จะดูโพสต์เหล่านั้นครับ
ครับ
ครับ
ครับอีกนิดนึงครับอาจารย์
ครับเชิญครับ
ที่อาจารย์ก่อนขึ้นในการอาจารย์จะอ่าน ดูอาอ่านอะไรเนี่ย
ครับ
คืออาจารย์ที่อาจารย์อ่านทั้งหมดเนี่ยเราเอาไปไว้เป็นดูอาหลังละหมาดได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ได้ครับ <laughs> ได้ฮะ
ได้ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ได้ครับ ขอบคุณนะครับครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
022351602 แล้วก็ 022681414 นะครับวันนี้สุพีเวลา 4:33 น.ครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
ครับจากไหนครับ
จากมิตรภาพครับอ่อนนุชครับ
มิตร มิตรภาพอ่อนนุชเชิญเลยครับ
ครับอยากจะถามอาจารย์ว่าหากว่าเราละหมาดตะเราะเวียห์ที่มัสยิด
ครับ
ต่อด้วยละหมาดวิเตรที่มัสยิด
ครับ
หลังจากนั้นเราจะกลับมาทำละหมาดตะเราะเวียห์ที่บ้านต่อได้ไหมครับหลังจากละหมาดตะเราะเวียห์หลังจากละหมาดวิเตร
แล้วละหมาดวิเตสละหมาดอิชาแล้วละหมาดวิเตสเลยหรือยังไง
ไม่ครับสมมติถ้าเรา สมมติมีการละหมาดที่มัสยิด
ละหมาด
เราละหมาดตะเราะเวียห์8แล้วก็ต่อด้วยวิเตรที่มัสยิดเลยแล้วหลังจากนั้นเรามีความอยากที่จะทำละหมาดตะเราะเวียห์ต่อที่บ้านเราสามารถทำได้ไหมครับ
อ๋อครับ ได้ครับได้ครับ ได้สามารถกระทำได้นะครับ สามารถกระทำได้
หลังจากละหมาดวิเตรใช่ไหมครับ
แม้จะละหมาดวิเตสที่มัสยิด แล้วก็ตามสามารถละหมาดหลังจากนั้นได้อีกนะครับ
ครับ
แต่มีข้อที่
อ๋อครับ
ไม่ควรปฏิบัติก็คือไม่มีสุนนะก็คือ เราไปละหมาดหลังละหมาด ตะเราะเวห์แล้วเราจะละหมาดวิเตสอีกเนี่ยไม่ต้องแล้วนะครับไม่ต้องแล้ว
อืมครับ
เพราะว่า ลาวิตรอนฟิลไลนะคือการละหมาดวิเตสเนี่ยไม่มีสองครั้งให้มีครั้งเดียวครับ
ครับแต่ก่อนเข้าใจว่าถ้าละหมาดวิเตรแล้วไม่สามารถที่จะทำละหมาดใดได้เลย
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่สามารถทำได้ครับ
อันนี้เข้าใจถูกหรือผิดครับ
ผิดครับผิดครับสามารถทำได้ครับ
อ๋อครับ
ครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับยะซากัลลอฮ์ครับ
ครับขอบคุณนะฮะสลามุอะลัยกุม
สลามอะลัยกุมครับ
ครับ ก็ ยังมีสายเข้ามานะฮะแล้วก็ยังสอบถามได้นะครับวันนี้ 4:33 น.ขณะนี้ 4:23 น.นะครับ23 นาทีอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับจาก
คือ จะ
ไหนครับ
ถามอาจารย์อย่างนี้นะคะ
จากไหนจากไหนครับ
จากอนุชนะคะ
เชิญครับ
คือ เรามีรายได้เดือนละ10,000 บาทมีบ้านเช่า
ครับ ครับ
ตอนนี้ตัวเรา มาเจ็บป่วย เดินหลายโรค
ครับ
เดินทำให้เดินไม่ได้
ครับ
เป็นคนไข้ติดเตียง
ครับ
เดือนหนึ่งเราก็ต้องไปหาหมอ
ครับ
เดือนหนึ่ง 3-4 ครั้งก็ต้องใช้เงินละ 3-4 พันบาทอย่างเงี้ย
ครับครับ
แล้วก็ลูกชายทำงานก็ต้องออกจากงานมาดูแล
ครับ
ตอนนี้รายได้ก็ไม่มี
ครับ
อย่างนี้เราจะรับเงินซะกาตได้ไหม
ก็ถ้าหากว่ามันไม่มีรายได้นะไม่มีรายได้ในแต่ละวันที่มันไม่พอใช้จ่ายนะครับไม่พอใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเรานะครับลูกชายก็แบบไม่มีงานทำอะไรทำนองนี้นะครับ มันอยู่ในฐานะที่สามารถรับซะกาตได้ครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ขอบพระคุณนะครับขอให้สุขภาพดีนะครับครับครับ
ค่ะสลามอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมนะ ก็ในเมื่อเคยมีเคยได้นะครับแต่ว่าถึงวันหนึ่งนะครับอัลเลาะห์ก็ทดสอบให้ป่วยให้รายได้ไม่มีนะเราก็มีสิทธิ์ในการที่จะรับซะกาตได้นะอันนี้แหละครับเป็นการช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนนะครับตอนนี้ 4:26 น.นะครับเหลือเวลา พอสมควรเล็กน้อยนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
อะลัยกุมุสสลามค่ะอาจารย์
ครับจากไหนครับ
จากสะพานสูงค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ ถามคำถามเสริมจากคำถาม เมื่อสักครู่นี้นะคะ เรื่องซะกาตนะคะ
ครับ
ที่สามีภรรยาเก็บเงินร่วมกันนะคะ
ครับ
อันนี้เสริมว่าในส่วนของเก็บเงินร่วมกัน แต่ว่าเก็บไว้ในบัญชีที่เป็นชื่อภรรยา
ครับ
อันนี้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบในการเหนี่ยซะกาตนี้คะ
คือถ้าหากว่า มันเป็นทรัพย์ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นชื่อของใครก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อของใครก็ตามนะครับก็ถือว่าทั้งคู่นั้นเนี่ย มีส่วนในการที่จะต้องออกซะกาตที่ดีก็คือให้สามีเป็นผู้เนียดคนเดียวก็ได้แล้วครับ
อ๋อค่ะถึงว่าจะเป็นชื่อภรรยาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับแม้คือชื่อนั้นเป็นเรื่องของบัญชีนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่โดยข้อเท็จจริงเนี่ยมันคือทรัพย์ร่วมกันครับ
ค่ะอีกคำถามนึงนะคะอาจารย์
ครับ เชิญครับ
เรื่องดอกเบี้ยจากบัญชีเงินฝากเนี่ยค่ะ
ครับ
จากบัญชีเงินฝากมันจะมีดอกเบี้ยใช่ไหมคะ แต่ว่าเราอะแยกดอกเบี้ยตรงเนี้ยออกมาเก็บต่างหาก
ครับ ครับ
เงินดอกเบี้ยตรงเนี้ยเราสามารถนำไปในทางไหนบ้างคะ ถ้าเกิดเราไม่สามารถใช้เงินดอกเบี้ยนี้ได้
คือเงินดอกเบี้ยเนี่ยนะครับมีนักวิชาการรุ่นใหม่ครับอัลซิรินเนี่ยนะครับรุ่นใหม่ว่าถ้าหากมันได้มาโดยที่เรา เป็นระเบียบของธนาคารเนี่ยนะครับเราก็เอาเงินนั้นเนี่ย มาใช้เกี่ยวกับสาธารณกุศลนะครับไม่ได้อย่าเอามาใช้กันในครอบครัวนะครับเอาไปใช้เรื่องการ สร้างถนนหรือว่าสร้างกูโบสร้างรั้วกูโบอะไรทำนองเนี้ยนะครับอะไรที่มันเป็น เรื่องสาธารณกุศลนะเอาไปใช้อย่างนั้นดีกว่าอย่าเอาไปใช้กับบุคคลอย่าเอาไปใช้กับตัวครอบครัวของเราครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วมีบางคนบอกว่าเงินดอกเบี้ยตรงเนี้ยเราสามารถบอกว่าเอาไปให้คนต่างศาสนาอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
คือเงินดอกเบี้ยนะครับเงินดอกเบี้ยเราจะให้ คนต่างศาสนาก็ได้นะครับก็ได้นะครับเพราะว่านี่ก็ไม่ใช่เรื่องของซะกาตนะครับมันเป็นเรื่องเงินซอดากอฮ์ธรรมดานะครับ นะฮะได้ครับครับ
อ๋อโอเคขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับ ขอบพระคุณนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ครับ นะฮะเช้าวันนี้จะเป็นเช้าวันที่24รอมฎอนนะครับ24 รอมฎอนนะครับ ในช่วง10คืนสุดท้ายนี่ก็คือ หนาแน่นในหลายๆเรื่องนะครับ อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่า โลกเนี่ยมันจะคับแคบ ด้วยกับบรรดามาลาอิกะฮ์ที่ลงมาในขณะที่เรานั่งบริจาคอยู่นั่งคุยกันนะครับมาลาอิกะฮ์ก็อยู่รอบๆเรานะครับเพื่อที่จะโปรยเราะห์มัตให้กับเราครับอัสสลามุอะลัยกุม
สลามอะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับจากไหนครับ
ภูซ้ายหนองจอกครับ
ครูซ้ายเชิญครับ
ครับอยากจะสอบถามเรื่องการเอียติกอตว่าถ้าเอียติกอตอัลลอฮ์อยู่บนฟ้าหรือว่าอัลลอฮ์ไม่ได้อยู่บนฟ้าหรืออัลลอฮ์ประทับอยู่บนบัลลังก์หรือไม่ประทับอยู่บนบัลลังก์
ครับ
อะไรถูกต้องกว่ากันหรืออะไรยังไง
คือจริงๆแล้วก็
เป็นถามเลย
ในเรื่องนี้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ การวิเคราะห์ออกมานะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยแต่อัลลอฮ์นั้นนะลามาการวะลาซามานอัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีที่อยู่ไม่เขาเรียกว่าไม่มีสถานที่ไม่มีเวลานะครับเพราะเวลาก็ดีสถานที่ก็ดีเนี่ยพระองค์ทรงสร้างนะพระองค์ทรงสร้างมาทางนั้นแต่นั้นในเมื่อว่าพระองค์ทรงสร้างก็แปลว่าเมื่อตอนที่ยังไม่มีเวลาเนี่ยพระองค์มีอยู่แล้วนะดังนั้น
ครับ ครับ อ๋อ
ครับ
แล้วที่มีการแปลตัฟซีรว่าอัลลอฮ์ใช้สำนวนว่าพระองค์ประทับอยู่บนบัลลังก์เองหรืออะไรอย่างเงี้ย
คืออันนี้มันก็ต้องดูว่าบางคนเขาก็บอกว่า ไม่ตะเว้นนะให้แปลตามตรงนะแต่ว่าไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนนะอัลลอฮฺตะอาลาไม่เหมือนสิ่งอื่นสิ่งใดนะครับที่พระองค์ทรงประทับนะครับ ก็ไม่ได้ประทับแบบประทับที่เก้าอี้เหมือนอย่างกับเราจะคิดนะครับมันก็มีนักวิชาการได้อธิบายอย่างนั้นนะครับแต่ที่สุดแล้วเนี่ยนะครับไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนนะครับอัลลอฮ์มันไม่มีเหมือนกับสิ่งอื่นสิ่งใดแต่ที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ยนะก็คือว่า อัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีสถานที่ไม่มีมาการจะไป จะนั่งเนี่ยทำให้คนคิดว่ามันเหมือนอย่างกับนั่งเก้าอี้ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ครับ
อ๋อครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ขอบพระคุณนะครับอัสสลามุอะลัยกุมนะครับ
ครับ ครับ